ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและเป็นยุคสารสนเทศ ไม่ว่าเราทำอะไรก็สะดวกสบายไปเสียหมด จะติดตามข่าวสารต่างๆก็สะดวกสบายขึ้น การติดต่อสื่อสารก็ง่ายขึ้น ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้ทุกอย่างนั้นสะดวกขึ้นเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งการทำงานของเราก็สะดวกขึ้น เพราะปัจจุบันนี้ในการทำงานก็มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่เห็นง่ายๆเลยก็คือ การนำคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ หรือหน่วยงานเอกชน ล้วนแล้วแต่นำคอมพิวเตอร์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานทั้งนั้น แล้วรู้กันหรือไม่ว่า คอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มีส่วนประกอบคอมพิวเตอร์อะไรบ้าง และมีความสำคัญอย่างไร วันนี้เรามารู้จักกับคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ คอมพิวเตอร์มีส่วนประกอบหลักๆอยู่สี่ส่วน หนึ่ง โปรเซสเซอร์ นั่นก็คือหน่วยประมวลผลกลาง หรือที่รู้จักกันในนามของ ซี พี ยู นั่นเอง หรือเรียกกันว่าชิป ซึ่งส่วนนี้มีความสำคัญมากที่สุดของฮาร์ดแวร์ เพราะว่ามีหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามา สอง หน่วยความจำ หรือ แรม ซึ่งแรมนั้นเป็นหน่วยความจำหลัก ที่จำเป็นในการเก็บข้อมูลต่างๆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน่วยความจำรองนั่นเอง ก็คือจะเก็บข้อมูลชั่วคราว สาม ส่วน Input Output ก็คืออุปกรณ์ที่ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถสัมผัสและรับรู้สิ่งต่างๆ เช่น เครื่องอ่านบัตร คีย์บอร์ด เมาส์ สแกนเนอร์ และอุปกรณ์ Output ก็ได้แก่ พวกเครื่องพิมพ์ จอภาพ สี่ สื่อจัดเก็บข้อมูล นั่นก็คือสื่อที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูล เช่น ฮาร์ดดิสก์ ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ส่วนอื่นๆมีดังนี้ จอภาพ เป็นอุปกรณ์การแสดงผลที่สำคัญที่สุด จะเป็นส่วนที่ติดต่อกับผู้ใช้โดยตรง เพราะเราสามารถมองเห็นข้อมูลที่ที่แสดงผลได้โดยตรงจอภาพของเรา จอภาพของคอมพิวเตอร์มีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบ คือ จอแบบ ซี อาร์ ที และจอแบบ แอล ซี ดี ซึ่งจอภาพสองแบบนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันในเรื่องของรูปแบบ นั่นก็คือจอภาพแบบ ซี อาร์ ที เคส คือกล่องหรือโครงสร้างสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆ คอมพิวเตอร์ไว้ในนั้น ซึ่งขนาดของเคสก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่การใช้งานหรือความเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละคน รวมทั้งสถานที่เก็บอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยว่ามีขนาดพื้นที่มากน้อยเพียงใด และในแต่ละเคสก็จะมีส่วนของ Power Supply ติดมาด้วย Power Supply เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการกระจายกระแสไฟฟ้าให้กับชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซึ่งถ้าคอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะๆ เช่น ฮาร์ดดิสก์ ซี ดี-รอมไดรฟ์ ดี วี ดีไดรฟ์ ก็ควรเลือก Power Supply ที่มีจำนวนวัตต์สูง เพื่อให้ความสามารถกระจายไฟฟ้าได้เพียงพอต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องจะต้องมี เนื่องจากตัวคีย์บอร์ดใช้สำหรับการพิมพ์ หรือป้อนข้อมูลต่างๆลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ ในตัวคีย์บอร์ดจะมีทั้งเป็นตัวอักษรที่เป็นภาษาหลักของแต่ละประเทศ รวมทั้งภาษาหลักอย่างภาษาอังกฤษอยู่ด้วย และยังมีข้อมูลทั้งตัวเลขและฟังก์ชันต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการใช้งานและอื่นๆ ฮาร์ดดิสก์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกข้อมูล หรือเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์ และเป็นอุปกรณ์ที่ติดมาพร้อมกันกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งฮาร์ดดิสก์จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม และมีแผงวงจรสำหรับการควบคุมการทำงานอยู่ด้านล่าง และช่องสำหรับเสียบไฟเลี้ยงและสายสัญญาณต่างๆ โดยที่ส่วนประกอบภายในจะปิดไว้อย่างมิดชิด เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น เมนบอร์ด เป็นแผ่นวงจรไฟฟ้าแผ่นใหญ่ที่รวมเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญๆ ไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ภายใน ซี พี ยู ทั้งหมด ซี พี ยู มีหน้าที่ในการประมวลผล หรือเรียกว่า โปรเซสเซอร์ หรือชิป เป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากมีหน้าที่ในการประมวลผลจากการป้อนข้อมูลลงไป การ์ดแสดงผล หลักการทำงานพื้นฐานของการ์ดแสดงผลจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อโปรแกรมต่างๆส่งข้อมูลมาประมวลผลที่ ซี พี ยู เมื่อ ซี พี ยู ประมวลผลเสร็จแล้ว ก็จะส่งข้อมูลที่จะนำมาแสดงผลบนจอภาพมาที่การ์ดแสดงผล จากนั้นการ์ดแสดงผลก็จะส่งข้อมูลนี้มาที่จอภาพตามข้อมูลที่ได้รับมา เมาส์จะเป็นอุปกรณ์ที่ให้ความรู้สึกที่ดีต่อการใช้งาน ช่วยให้การใช้งานง่ายขึ้น ด้วยการใช้เมาส์เลื่อนตัวชี้ไปยังตำแหน่งต่างๆ บนจอภาพ หรือเรียกง่ายๆว่าตัวชี้ตำแหน่งนั่นเอง ในขณะที่สายตาจับอยู่ในจอ ก็สามารถใช้มือลากเมาส์ไปมาได้ ระยะทางและทิศทางจะสัมพันธ์และเป็นไปในทางเดียวกันกับการเลื่อนเมาส์ แรม เป็นหน่วยความจำหลักของระบบ มีหน้าที่รับข้อมูลเพื่อส่งไปให้ ซี พี ยู ประมวลผล แรม เป็นหน่วยความจำหลักของระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะเป็นข้อมูลเมื่อมีกระแสไฟหล่อเลี้ยงเท่านั้น โดยถ้าเกิดกระแสไฟกระพริบหรือดับ ข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ในหน่วยความจำจะหายไปทันที
Tick tock, six o'clock, there's that old alarm again. Stand up, eyes shut, wishing I was sleeping in. Don't know how I do it, but somehow I do it every day. Just the same. Get dressed, still a mess, shuffle through the same routine. White tee, blue jeans, looking at me beckoning. Get myself together, come whatever, just like yesterday and every other day. As I rush by, the mirror catches my eye, and just guess who's smiling back at me. So today, no matter what comes my way, I'll turn it into something I can celebrate. I'm gonna give the world a shake with a smile. And now, there's nothing that can knock me down. I'm gonna take whatever comes around. Take every frown and turn it upside down with a smile.
Bus stop, doors pop, everybody's getting in. Left, right, squeeze tight. Here's a nine to five again. Just another day, but today I'm gonna make a change. Break the chain. Made my mind up, this is something special. Take the ordinary, gonna make it monumental. Life is what you make it, making lemons into lemonade. Ain't it great? As I rush by, the window catches my eye, and just guess who's smiling back at me. So today, no matter what comes my way, I'll turn it into something I can celebrate. I'm gonna give the whole world a shake with a smile. And now, there's nothing that can knock me down. I'm gonna take whatever comes around. Take every frown and turn it upside down with a smile. Today, no matter what comes my way, gonna take the time to celebrate. I'm gonna give the world a shake with a smile. And now, there's nothing that can knock me down. I'm gonna take whatever comes around. Take every frown and turn it upside down with a smile. Today, no matter what comes my way, turn it into something I can celebrate. I'm gonna give the world a shake with a smile. Today, no matter what comes my way, I'm gonna take the time to celebrate. I'm gonna give the whole world a shake with a smile.